สวัสดีครับทุกคนเก๋อวฮมแกับปุ้มนะคะปุ้มยินเตอร์ทอวันนี้ไม่ได้มาเมามอยหอยแมองอะไรมากมายจะมารีวิวผลิตภัณฑ์นะฮะผ<า>่านมาปุ้มเคยรีวิวในส่วนของฟู้ดซัพพลาเมนต์หรือว่าอาหารเสริมกันมาหลายตัวเหมือนกันนะฮะน้ำมันปลา ไลปอยแอเซสเดว่าจะเป็นในส่วนของคอลลาเจนเองนะครับซึ่งก็ได้วิพาควิจารณ์ไปพอสมค,อควรนะฮะเกี่ยวกับคอลลาเจนเนี่ยว่ามันบบมันต้องถูกย่อยกลายไปเป็นกรดอะมิโนอีกรอบหนึ่งนะครับมีมีของยี่ห้อหนึ่งเขาบอกว่าของดิฉันเนี่ยแบรนด์เราเนี่ยนะฮะคุณภาพดีแล้วก็ดูซึมได้ไวกว่ายี่ย่ออื่นๆแล้วก็ ไม่ใช่คอลลาเจนธรรมดาแต่ว่าเป็นแบบขนาดโมลเลกุลโครงสร้างมันเล็กมากจนสามารถที่จะดูดซึมได้ไม่ต้องแบบผ่านการย่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งก็จะแบบว่าให้ผลลัพธ์ต่างกับการกินปลาเฉยๆหรือว่ากินหมูกินไก่กินคอลลาเจนแบบธรรมดาที่ขายนันทั่วไปเนะี่ยนะฮะซึ่งยี่ห้อที่บอกมากคืออวิยองเองนะฮะเขาก็เห็นคลิปของกุ้งหรือว่าเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ท้ามิสูน์ว่าเฮ้ยลองดูไหมคะอะไรอย่างเงี้ยในการแบบลองผลิตภัณฑ์ของเราว่ามันแตกต่างไม่เหมือนใครจริงๆนะ ก็แบบเออก็อยากรู้เนคือด้วยความที่แบบเนเจอร์ก็คือแบบชอบที่ทดลองอะไรใหม่ๆเออจะได้แบบทดลองจะได้รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าวะก็เขาก็เลยส่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาชื่อว่า a ิยอง Collagen Matrix ซึ่งมันก็จะเป็นส่วนผสมของคอลลาเจนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่ามีสองแบบในกล่องหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบซองๆข้างในนะฮะเขาส่งมาให้ทั้งหมดสามกล่องซึ่งอยากลองมาด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยกุงก็แบบว่าอยากด้วยความอยากลองมากก็เลยแบบ แขะอย่างรวดเร็ว่นะฮะเลิกก็เลยฉีกขาดเนนาเปลือยอย่างนี้นิด<อ>นึงเฮ้ยนะจ๊ะด้วยความประโมโหแล้วก็อยากรองที่สุดแก่ข้างในออกมามันก็จะเป็นแบบทรงซองแบบนี้ฮะซึ่งสองนนี้คงกินหมดไปแล้ว90กรัมอันนี้ซองที่สองกำลังกินอยู่ในซองแรกซองซ้ายเนี่ยหมดไปแล้วนะฮะทานเป็นผงชงชงเหมือนยี่ห้ออื่นนั่นแหละแต่ว่าอีวัตถุดิบแล้วก็คุณภาพหรือว่าสีนี้เขาเอาใส่ลงมาเนี่ยไม่เหมือนกันหรือจะอธิบายว่าเป็อะไรนะฮะ มันจะเป็นผงๆเงฮะซูม ชัดละวิธีการกินของเขานะฮะคือคือการใช้ช้อนเนี่ยตักขึ้นมาทีละช้อนมุ้งเองปริมาณในการกินนะฮะตัวใหญ่นิดน,นึงแล้วก็เป็นแบบว่าหิวก็ทั้งเสืบโงมอะไรเงี้ยนะฮะ mm hmm. ก็เลยจะกินตอนเช้า2ช้อนแล้วตอนเย็นก่อนนอนกุ้งก็จะกิน,อ,นอีกสองช้อนเพคยแบบทดลองไงไม่รู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคือมันเป็นคอลลาเจนร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะที่แบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเก้าสิบเปอร์เซ็นตะ์เนะะี่ยเป็นฟิชไฮโดรไลเซตคอลลาเจนนะฮะแล้วก็อีกสิบเปอร์เซ เเหลือนี่ยจะเป็นแบบพิเศษก็คือจะเป็นไฮโดรเลเซตคอลลาเจนแต่ว่าเป็นแบบทริปเปปทด์คอลลาเจนที่ไฮโดรเลเซตมาแล้วผ่านการย่อยมารอบหนึ่งแล้วเนี่ยครับแต่ว่า อีตัวฟิชคอลลาเจนไฮโดรไลเซ่เนี่ยมันจะมีขนาดโครงสร้างโมเลกุลเนี่ย2,000 2,000ดาัลตันนะฮะส่วนอีตัวไตเปปไทด์ที่เป็น10%เนี่ย280ดาิลตันเท่านั้นเองเนะฮะเล็กกว่า8เท่าค่อนข้างที่จะเบามากโมเลกุลของเขาเนี่ยนะฮะเวลาเราทานหรือชงดื่มพร้อมเครื่องดื่มพร้อมน้ำส้มพร้อมอะไรเงี้ยซึ่งมีวิตามินซีอยู่ใช่ไหมฮะหรือถ้าจะทานวิตามินซีแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดเ,เ,เก็ได้ก็ไปพร้อมกับอีคอลลาเจนเนี่ยโครงสร้างที่เบาร่างกายเราเนี่ยมันจะย่อยโครงสร้างหรือว่าโปรตีนสัตว์เี่ย นะฮะอย่างคอลลาเจนดั้งเดิมสูตรเก่าๆสูตรโบราณทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นคอลลาเจนสายใหญ่นะฮะหลายพันดอลตันมันก็จะทําให้เกิดการย่อยแตกหักแล้วก็ กอรมิโนช้ามากเลยที่จะดูดซึมนะฮะปลายเว็บตายนะฮะเขาเคมว่ามันเบามากๆส0งร้อยกว่าดอลตันนั่นเองมันก็จะดูดซึมไวแล้วก็หลุดลอดสายตาของกระเพาะอาหารไปได้แล้วก็ผ่านเข้าไปทางผิวหนังได้ถือว่าผ่านเข้าผิวหนังได้เร็วแล้วก็ได้ไวนะฮะซึ่งทําให้เขาแตกต่างซึ่งกุ้งกินมาแล้วเนี่ยก็พบว่าหมดไปซองหนึ่งแล้วนะฮะกำลังต่อซองที่2เนี่ยพบว่าสิ่งที่เจอเลยคือหลุมขนมันแลดูเหมือนปูขึ้นโดยที่เราแบบใช้พวกเซรั่มพวกครีมอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างนะพบวกน้ำไม่ผิ มันก็ช่วยผิวชุ่มชื้นอยู่แล้วแต่พอกินนีขก็ไปเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันแบบผิวมันแบบแต่งหน้าง่ายขึ้นมากอะเวลาทาแป้งทารองพื้นทาอะไรเงี้ยคือหน้ามันจะนิเงียนกว่าเดิมคือมันจะช่วยในส่ง t e x t u r ความเรียบเนียนเนี่ยมันเนียนกว่าเดิมนะฮะแต่พวกเรื่องสิวเรื่องฝ้าเรื่องอะไรเงี้ยไม่ช่วยนะมันช่วยเรื่องความเด้งความชุ่มชื้นแล้วก็ความแบบนวลความนุ่มอ่ะเออมันนุ่มขึ้นผิวมันนุ่มขึ้นอะไรขึ้นอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะฮะส่วนข้อเสียของเขาก็คือว่าราคาค ช้า2เย็นสองช้อนอนี้นะฮะก็ตกเป็นพันเหมือนกันนะ,ะต่อเดือนก็ลองไปดูแล้วกันว่าคุม้มไหมที่จะทานแล้วก็ได้ผลอย่างที่บอกไปนะนะฮะกับาาการาคาดังกล่าวที่บอกไปลองใช้วิจารณญาณดูว่าเุ้ยเหมาะกับเราหรือเปล่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะถ้าเราทานปลาแล้วหมูแล้วได้กรดอะมิโนโเยอะแล้วเนี่ยแต่รู้สึกว่าหน้ายังเดิมยังไม่พัฒนาขึ้นหรือว่าดูซึมช้าย,ย่อยยากอะไรเงี้ยน,นะฮะอันนี้ก็เป็นทางเรื่องหนึ่งนะฮะ hey, เพค้าวิจากันใหม่คลิปหน้าก่าวพวกใหม่นะฮะหลังจากที่รุ่งทานไปแล้ว หนึ่งซองเต็มๆนะฮะคอลลาเจนของอาร์บยองเนี่ยนะฮะทานหมดเกลี้ยงเลยก็ได้พบว่าอย่างที่บอกไปนะฮะผิวดูฟูขึ้นแล้วก็หลุมขนเนี่ยดูแคบลงนะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยกรุ่งได้ไปทำพวกเลเซอร์นะฮะเป็น fractional CO2 เนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าหลุมขนมันมันหดลงไปนะฮะแต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าพอมากินตัวเนี้เสริมเข้าไปปุ๊บเนี่ยเป็นคอลลาเจนเน่ยะฮะอัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกได้ว่าระยะางหลังๆเนี่ยฮะผิวมันฟูขึ้นกว่าเดิมกว่าตอนที่ยิงเลเซอร์เฉยๆแแแแลลลลล้้้ววววกกกก็็็็คคออออาาาาเเเเเจจจนนนนนนบบบบบบปมมมมดดดดหรรรรรืธีีะะะฮตััููสึึซ่ ก็เห็นผลดีนะฮะมันก็ประทานหมดสมนที่2ไปเนะี่ยนะฮะรู้สึกได้ว่าเวลาที่เราแบบนอนเนี่ยนอนแบบนอนบนปอกหมอนหรือนอนแบบนอนลงบนที่นอนเรียกอะไรเป็นไหมเวลานอนแบบปอกหมอนที่มันแบบยับยับอย่างเงี้ยตื่นขึ้นมาปุ๊บ หน้าแล้วก็จะเป็นรอยปอกหมอนรอยแบบว่าเป็นแบบรอยผ้านะฮะยับยับยิ่งถ้าแบบยิ่งแก่ตัวไปหรือยิ่งแบบอายุเยอะๆเนี่ยรอยจะชัดมากเลยอันนั้นก็คือคอลลาเจนมันแบบเสื่อมคอลลาเจนมันบุ๋มลงไปผิวหนังมันไม่ยืดหยุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งพอพุ้งทานหมดซอนที่2เนี่ยใกล้ๆจะหมดก็พบได้เลยว่าแบบอิรอยเยอะเพราะน,น้นมันหายไปแล้วหน้าก็เด้งขึ้นนะฮะเวลาจับผิวเวลาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกได้เลยว่าแบบ มันเด้งขึ้นเร็วกว่าปกติปกติก่อนแล้วมันจะบุมบ่มบุ่มบุ่มบุมแล้วขึ้นช้ากว่านี้น,นี่้าเกดแล้วมันจะแบบ มันเด้งนิ้วดีอะฮะไม่รู้ต้องลองต้องลองเออแล้วมันจะแบบอิ่มมีน้ำมีนวลมากขึ้นนะฮะไม่รู้สิคือคือ,คอมองตัวเองทุกวันในกระจกเนี้ยมันจะไมไ่ค่อยรู้นะเออจะรู้สึกว่าเวลาแต่งหน้ามันจะง่ายขึ้นแต่คนที่แบบเจออะไรเงี้ยเขาบอกเ้ยผิวดีขึ้นนะช่วงนี้ไม่ทำอะไรมาวะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าหน้าแบบแป้งทาแป้งเนียนขึ้นท,ท,ทั้งที่ก็ใช้เหมือนเดิมทุกอย่างแป้งยี่ห้อเดิมลองพื้นยี่ห้อเดิมทุกอย่างคนทาก็มีน้ำมีนวลมากขึ้นอะไรประมาณนั้นรูปุมขนแคบลงอะไรเงี้ยแล้ว ไรบ้างเงี้ยนะฮะรู้สึกว่าผิวตัวเองมันแห้งลงอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะมีรอกมีคันมีแบบว่าผิวแห้งจะคันอะไรเงี้ยพวกก็จะพยายามทานพวกออยล์พวกน้ํามันนู่นนี่นั่นเสริมมันนะฮะซึ่งก็ช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยนะฮะพอทานอีโคลาเจนของอาบิยองไปเนี่ยรู้สึกได้ว่าอาการคันหรืออาการผิวแห้งมันจะน้อยลงเหมือนผิวแล้วเนี่ยมันอมน้ําหรือว่ามันกักเก็บน้ําได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะช่วงนี้ก็เลยจะมีคนถามว่าเอยดูเปล่งปลั่งดูบวมไม่ใช่ด เด้งเออเป็นไขมันหรือเปล่าแกบอกฉันไม่ได้อ้วนนะฉันบวมคอลลาเจนฉันไม่ได้อ้วนนะฉันบวมคอลลาเจนฉันไม่ได้อ้วนนะฉันบวมคอลลาเจนอะไรามา,าดัานนะเป็นข้ออ้างที่ดีอย่างหนึ่งได้นะ,ะ,ะวิธีกินก็ง่ายมากเลยครั้งที่แล้วไม่ได้โชว์วิธีกินให้ดูนะฮะปกติกุ้งจะทานพวกเชคโปรตีนเชคของโปรตีนผงนมผงอะไรเงี้ยนะฮะด้วยความที่มันเป็นรสจืดรสธรรมดากุ้งก็จะแบบใส่โกโก้ลงไปอีกนะฮะโกโก้ผงยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะกุ้งก็จะแบบ ใส่ลงไปดนะคยฮะเป็นกาแฟก็ได้นะกาแฟผมกาแฟอย่างเงี้ยฮะใส่ลงไปมันก็จะทำให้ได้รสชาติเพิ่มคื้นแล้วก็เสริมด้วยคอลลาเจนของอวัยวะลงไปซึ่งก็จะ ใช้ช้อนชาเนี่ยนะฮะตักขึ้นมา2ช้อนชานะครับผมแล้วก็ผสมลงไปในนี้นะครับโดสที่กุ้งกินเนี่ยก็คือ2ช้อนชาเช้านะครับผมแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยกุ้งจะเบิ้ลโดสก็คือตอนเย็นๆเนี่ยกุ้งจะกิน2ช้อนชาคือเช้า2ช้อนชาเย็น2ช้อนชานะฮะมันก็จะรู้สึกได้เลยนะฮะว่าแบบผิวแล้วมันมีน้ำมีนวลมากขึ้นเมื่อก่อนกุ้งจะทานของที่ห่อหนึ่งเขาจะเป็นแบบซองๆอยู่เลยนะอารีนแบกตายเป็นลนักษณะเนี้ยฮะเป็นซองๆแล้วในกุ้งก็จะกินครั้งละสองซองเนี่ยใส่ลงไปซึ่งก็จะพบว่าถ้ากกิินนนนเเดีีียยวๆ่่มมัจะล กลิ่นลักษณะเขาคาวเหมือนกลิ่นปลากลิ่นคาวปลาอะไรอย่างเงี้ยะครับเพราะเขาทำมาจากพวกปลาทะเลเนาะคาวแล้วก็กินได้ยากมากเลยกลิ่นคาวกินได้ยากมากเลยนะฮะมันมีกลิ่นเหม็นๆนิดนึงซึ่งก็ทําให้แบบเรากินได้ไม่บ่อยกินได้ไม่ทุกวันเพราะเรารู้สึกแบบโอ๊ยเหม็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งของอับยองเนี่ยอันนี้บอกตรงๆเลยว่ากลิ่นน้อยมากถึงแทบจะไม่มีนะฮะไม่มีกลิ่นคาวไม่มีความเหม็นของตัวนั้นเลยไม่รู้ก็ทํายังไงนะแตกต่างมากเลยนะฮะชงเดียวๆผสมน้ําส้มผสมน้ําผลไม้นู่นนี่นั่นเนี่ยก็ไม่มีรู้สึก กินกับนมเนี่ยก็รู้สึกโอเคมากทั้งโปรตีนจากนมแพ้แล้วก็มีทั้งโกโก้เป็นแบบสารต้านอนุมูลอิสระนะแล้วก็มีคอลลาเจนที่เป็นแบบละเอียดนะฮะโมเลกุลเล็กกว่ายี่ห้ออื่นเนี่ยก็จะโอเค ผมเคยทําคลิปนะแบบคอลลาเจนเนี่ยกินไปก็อย่างนั้นอย่างนั้นใช่ปะแต่อันนี้คือคอลลาเจนแบบเก่าเนะฮะเป็นแบบโมเลกุลค่อนข้างใหญ่นะฮะหลายดดลต้นแบบขนาดเขาเรียกว่าโมเลกุลมันใหญ่มากของ A าร์บิอเนี่ยมันจะมี2แบบ2,000ดนลตันแล้วก็280อดาดต้าเนี่ยนะฮะซึ่งเขาวิจัยมาแล้วมันดูดซึมได้ดีกว่าคอลลาเจนแบบเดิมๆซึ่งก็ผลลัพธ์อยู่บนหน้านี่ยบอกปะก็ต้องเชื่อนะเพราะว่ามันเห็นผลบนหน้าออกินแล้วเห็นผลจริงๆอะไรยอย่างเงี้ยฉันก็ุอยากกับ <Hello. S 2> จะได้ประมาณนี้จะอันนี้คือนมประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ดื่มเร็วประมาณนั้นแรกกินง่ายๆกินใส่กาแฟก็ได้หรือว่ากินใส่กับข้าวแกงส้มต้มแซบอะไรอย่างเงี้ยเธอก็เอาคอลลาเจนเนี่ยตักลงไปนะแล้วก็ปิดจบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะง่ายตรงนี้โอเคนี่คือการแชร์ประสบการณ์การกินนะฮะการกินอาหารเสริมตัวหนึ่งก็คเรหอมยองนั่นเองเ็าไปลองมาดูนะจ๊ะแต่ละคนอาจจะได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับการเลือกตัวเองการทานวิตามินเสริมแล้วก็ภายนอกกับภายในก็เสริมกันได้หมดนะจ๊ะโอ้ <Okay. S 2> Yeah, it's a good night to